สวัสดีค่ะทุกๆคน ซื้อปูมาทำอะไรกินดีเนี่ย คิดไม่ออก ช่วยคิดเมนูหน่อยค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าปูอะไรกินแล้วจะแพ้ไหม แต่เห็นแล้วก็จัดมาสักหน่อย แต่กินปูแล้วก็กินปลาหลดทอดแล้วกันนะวันนี้
ทอดปลาหลดนะคะ อันนี้ก็เอามาจากเมืองไทยนะคะ จากตลาดคลองเตย ปูก็จะตำส้มตำกินกับปลาหลดทอดนะคะ ปลาทอดของเราก็เสร็จแล้วนะคะ ปลาหลดทุกคนน่ากินไหม น่ากินเนาะ ปูก็กินกับส้มตำนะคะวันนี้ ส้มตำวันนี้ก็คือ มีแหนม แอม กับหน่อไม้ แล้วก็ใส่มะกอก ที่ห่อมาจากเมืองไทยนะคะ น่ากินไหม อืม ลูกยัมมี่ลูกทุกคน
กินข้าวเสร็จแล้วก็ไปเล่นกับแมวกันนะคะ ปูก็มีแมวสามตัวนะคะ ตัวนี้ชื่ออีดัน ตาจะสีเขียว
ยุกี
อีกตัวหนึ่งชื่อยุกกี้ค่ะ ไปเมืองไทยปูก็ส่ง
Don't bite.
อาหารแมวมาจากเมืองไทย ส่งคาโก้มาด้วยนะคะ
Please don't bite. Don't bite.
เพราะว่า
This I bring
หอบมาเองหอบไม่ไหวน้ำหนักเกิน
from Thailand.
แมวตัวนี้ก็สองปีแล้วค่ะ แต่เหมือนมันไม่โตขึ้นเลย ไม่รู้ว่าพันธุ์อะไร ใคร ใครรู้ก็ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะคะ ว่ามันสายพันธุ์อะไร
Let it go.
มันดื้อมาก
Let it go.
แต่อันนี้เป็นแมวแบบเลี้ยงปิดนะคะ ปูจะเลี้ยงในบ้าน
You ทุกคนดู
มีกระบะทราย เปลี่ยนทรายให้เขาทุกวัน
You eat and see.
อาหารก็ ให้เช้าเย็น
I'm not happy.
แต่เป็นแมวที่เลือกกินมากๆเลย ยังไงก็ฝากติดตาม ฝากกด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กันให้ปูด้วยนะคะ ทุกๆคน
เรื่องกวนหมาแมวไว้ใจปูได้
ขอบคุณมากๆค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
ปูชอบแกล้งมัน
เป็นกำลังใจให้ปูกันด้วยจะได้
ที่จริงต้องบอกว่าเล่นกับมันสิ
มีแรงทำกันต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ ขอให้เป็นวันที่ดีๆสำหรับทุกคนนะคะ
Hi.
สวัสดีค่ะ
Eden.